สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ แล้วก็เป็นวันสำคัญก็คือวันคล้ายวันประสูตินะคะ ของพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ป้าหมอได้จัดทำคลิปนะคะ ดวงรายเดือนประจำราศีนะคะ รู้สึกว่าจะเกือบครบทุกราศีแล้วนะคะ ก็คิดว่าในคืนนี้ในวันนี้ก็จะได้ลงครบทุกราศี พี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมก็เชิญเลยนะคะ พี่น้องนะเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำเดือนอย่างไม่ประมาทนั่นเองค่ะ ในวันนี้เพื่อไม่เสียเวลานะคะ เรามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะ ว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นควรที่จะระมัดระวังเรื่องอะไรนะคะ เป็นพิเศษมาดูพี่น้องวันสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ทำนายโดยรวมบอกว่า
อาทิตย์
อ่า พี่น้องวันอาทิตย์การเงินเริ่มตั้งดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ อ่า แปดเหรียญนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินช่วงขาขึ้นค่ะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองต่อไปนี้เก็บออมรอมริบได้ในวันพรุ่งนี้บางท่านก็ยังคงที่จะมีภารกิจต่อเนื่อง และก็จะต้องทำและก็ลุยๆมีไฟนะคะ อย่างนี้ แล้วในให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยจะปกตินะคะ กับบริวาร ซึ่งถ้าสมมุติว่าพี่น้องวันอาทิตย์มีพันธสัญญานะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะ เออ นะคะ พี่น้องนะสำหรับไพ่ตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ และสุขภาพของพี่น้องวันอาทิตย์ไม่ค่อยโอเคค่ะ อ่า มาดูว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษเรื่องอารมณ์หนึ่งละ เรื่องวิตกกังวลนะคะ เรื่องสุขภาพสองนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ อย่าเกิดความลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ อ่า ลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หมกมุ่นครุ่นคิด แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการ อ่า ลงทุนลงหุ้นหรือ งานที่เป็นสีเทาๆอย่างนี้ก็ต้องห้ามนะคะ พี่น้องนะ ขึ้นซาตานนี่ไม่ค่อยโอเคค่ะ อ่า มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขแปด มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง มีเลขห้านะคะ มีเลขแปด มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง มีเลขห้านะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ จันทร์นั้น
สำหรับ
ทำนายโดยรวมบอกว่า ช่วงของการเงินนะคะ ที่ผ่านมาการเงินนั้นมีความรู้สึกว่า ได้เงินมาก็หมุนออกหมดเลยนะคะ ยังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินอยู่นะคะ เงินไม่ช็อตแต่ว่าไม่มีเงินเหลือเก็บนะคะ พี่น้องนะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในวันพรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ เดอะสตาร์ยังคงใช้ชีวิตปกติ และก็อาจจะหยุดนะคะ อ่า หยุดพักผ่อนนะคะ อย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็อยู่กับครอบครัวคนรักบริวารนะคะ อยู่กับลูกหลาน ก็ถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร อ่าทักพิเศษเรื่องสุขภาพนะคะอืม แล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยโอเคเช่นเดียวกันกับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะราชินีพระจันทร์เนาะมีความรู้สึกว่าเลือดจะไปลมจะมาเหมือนป้าหมอ <laughs> วันนี้ก็เวียนหัวเพิ่งจะค่อยดีขึ้นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องค่ะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขสองนะคะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดมีเลขสองนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ
วันอังคารค่ะ
ต่อไปค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่า อ่าพี่น้องวันอังคารเริ่มดีขึ้นนะคะตั้งดีขึ้นควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เนาะในวันพรุ่งนี้หรือก่อนหน้านี้เนี่ยขึ้นสองเที่ยวแล้วก็คือหนึ่งไม้เท้ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องของกิจการการงานนะคะแล้วก็ตั้งดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะยังมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่มีความรู้สึกว่าวิตกกังวลครุ่นคิดนะ นะคะแล้วก็ ลังเลว่าเอ๊ะสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้หรือตั้งเป้าหมายเอาไว้ มันจะสำเร็จหรือเปล่าอันนี้ก็คือในลักษณะของการคิดย้อนหลังและคิดล่วงหน้านะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือให้พี่น้องวันอังคารอยู่กับปัจจุบันขณะและทำมันให้ดีที่สุดณขณะนี้ เป็นอันว่าพอค่ะพี่น้องค่ะนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะอันนี้เตือนค่ะนะไม่มีอะไรเริ่มดีขึ้นแล้วสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอังคารเรื่องอะไร นะพยายามปรับให้เป็นพระฤาษีนะคะสมถะสมดุลนะคะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเดินทางสายกลางเข้าใจชีวิตนะ อืมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตั้งอยู่และดับไปนะคะพี่น้องวันอังคารเนาะไม่ต้องเป็นอะไรมากมายแล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ ศาสนาและก็การศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองนี่ก็คือพี่น้องวันอังคารค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขแปด แล้วก็มีเลขเก้านะคะมีเลขสี่มีเลขหนึ่งมีเลขแปดแล้วก็มีเลขเก้านะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องนะคะ
กลางวันบ้าง
สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันทำนายโดยรวมบอกว่า อ่าเดินทางนะคะเดินทางไปหาคนรักก็ได้นะ อ่าไปหาคนรักก็ได้นะคะทำกิจทำการอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็บางท่านนั้นอาจจะเดินทางไกลไปทำงานได้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ถือโอกาสที่จะออกเดินทางแล้วก็ผันหลังไปนะคะมีความรู้สึกว่าห่วงหาอาทรคนที่อยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็อึดอัดนะกดดันตัวเองนะคะนี่แปดดาบเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางวันไม่ค่อยจะโอเคนะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะอ่า มีความรู้สึกว่าเออเรา จะหาทางออกเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ค่อยที่จะได้ประมาณนี้รัดตัวเอง แล้วก็หาความทุกข์ใส่ตนเองหาความเดือดร้อนใส่ตนเองก็คือตัวนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะแก้ แก้ด้วยอะไรก็แก้ด้วยตัวเองนะคะพี่น้องคะนะเราจะต้องแกะดาบทีละดาบทีละดาบสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะนะแปดดาบนี่ไม่โอเคทั้งสิ้นเลยนะคะพี่น้องนะย้ำเน้นอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะอ่ามาดูว่า ไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะเดินทางจริงๆด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าการเดินทางเที่ยวนี้นั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าจะตั้ง เป้าหมายอะไรไว้ชัดเจนเนาะ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะไปเจออะไร ก็ยอมรับมันนะแล้วก็มองโลกในแง่ดีขึ้นนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะสำหรับบางท่านนะอาจจะเดินทางพักผ่อนไปด้วยในในตัวอย่างนี้ได้ด้วยนะคะเออมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเจ็ดมีเลขแปดมีเลขแปดมีเลขศูนย์นะคะมีเลขเจ็ดมีเลขแปดมีเลขแปดมีเลขศูนย์นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนบอกว่าอืม ดีจังนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนขึ้นแล้วอย่างที่ว่านะคะสองถ้วยก่อนหน้านี้นะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องของบุตรบริวารโชคดีในเรื่องของลูกค้าในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการมีคนอุดหนุนตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะดวงเปิดในทุกๆเรื่องคือพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะอุดมสมบูรณ์ขึ้นตอบโจทย์ในทุกเรื่องแล้วก็เจรจาต่อรองเรื่องอะไรสำเร็จกิจเดินทาง นะคะ โชคดี มีโชคมีลาภจากการเดินทางนะไม่ว่าจะไปทำกิจทำการเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคะบางท่านอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะดีจังค่ะมาดูไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ น่า นะคะกงล้อแห่งดวงชะตาเนาะ อ่าพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดนะคะอุดมสมบูรณ์โชคมีโชคมีลาภแล้วก็โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินนะคะอสังหาริมทรัพย์เนาะบริวารเกื้อหนุนคือพี่น้องวันพุธกลางคืนดีมากๆเลยนะคะขึ้นนะคะขึ้นจริงๆเลยค่ะดวงเปิดด้วยมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสามนะคะมีเลขสองมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสามนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพฤหัสบดีบ้างนะคะ
พระน้องวัน
สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยอืมก็ดีแล้วนะคะดีแล้วควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยพระราชินีในเรื่องของกิจการการงานนั้นโดดเด่นอยู่เหมือนเดิมนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันที่หนึ่งก็คือเรื่องฉลองมงคลสมรสก็ได้นะคะพี่น้องนะมีข่าวดีนะคะฉลองได้รับรางวัลนะคะขายสินค้าดีขึ้นปิดยอดขายได้ ประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกิจการการงาน โดดเด่นแล้วก็บริวารเกื้อหนุน คือพี่น้องวันพฤหัสบดียังดีอยู่เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะค่ะ มาดูไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่า อันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องสุขภาพ อันที่สองในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ การที่เราคิดอะไรที่ล่วงหน้าและยังไม่ได้ทำมันทำให้เราจิตตกนะคะ ในสำหรับ ไพ่ The Moon นะ เพราะฉะนั้นในณปัจจุบันนี้ไพ่ชี้ดี ไอ้ส่วนที่เป็นล่วงหน้านั้นเนี่ยให้พี่น้องวันพฤหัสบดีหยุดคิดนะคะ พี่น้องนะ เอาปัจจุบันเนี่ยมันดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำมันให้ดีที่สุดยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆเรื่องนะคะ อันนี้ขอบอกนะ ดวงเปิดแล้วเนี่ยพี่น้องวันพฤหัสบดีก็จะต้องดีตลอดนะคะ พี่น้องนะค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสามแล้วก็มีเลขแปดนะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสามแล้วก็มีเลขแปดนะคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันว่า
โดยรวมบอก
ก่อนหน้านี้นะคะ โชว์เรื่องเงินเนาะเครดิตเรื่องของการเงิน พี่น้องวันศุกร์ยังมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ใครที่ขอเครดิตเอาไว้นั้น ก็จะมีโอกาสจะได้รับการอนุมัติและก็ได้เงินตามที่เราขอนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ โชว์เรื่องเงินนะคะ ใครที่มีพันธะหนี้สินอยู่ก็สามารถเจรจาต่อรองได้สำเร็จ ใครที่มีลูกหนี้มีโอกาสนะคะ ลูกหนี้ก็จะจ่ายหนี้เราคืนนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ แล้วก็ยังคงทำงานลุยๆหนักๆอยู่ เป็นราชินีเป็นแม่ทัพนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ เอ็นข้อกระดูก ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ อย่างนี้เนื่องจากว่าเราทำงานหนักนะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ ดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ พี่น้องค่ะ อ่า และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไร ทักพิเศษว่า อ่า ทักพิเศษว่า ทักพิเศษว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยให้พยายามปรับให้เกิดการสมถะสมดุลนะคะ พี่น้องนะ อ่า เป็นตาช่างเนาะ ได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายรับหรือเรื่องของรายจ่ายนะคะ อ่า ให้พยายาม ให้มันเกิดการ balance หรือสมดุลกันนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ให้เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มีความรู้สึกว่าจะได้เซ็นพันธสัญญานะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ได้รับความยุติธรรมแน่นะคะ พี่น้องวันศุกร์ค่ะ โอเค มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหก มีเลขหนึ่ง มีเลขเจ็ด มีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขหก มีเลขหนึ่ง มีเลขเจ็ด มีเลขหนึ่งนะคะ พี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันทำนายโดยรวมนะคะ
สำหรับค่ะ
ยังคงทำงานลุยๆหนักๆอยู่นะคะ พี่น้องค่ะเนาะ และก็ยังยุ่งอีรุงตุงนังเกี่ยวกับเรื่องของการงานกิจการนะคะ แล้วก็บริวารนะคะ มีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติใครที่ทำงาน ที่ใหม่นั้นเราก็จะต้องศึกษาระบบงานของที่ใหม่ให้ดีและศึกษาเพื่อนร่วมงานนะคะ ศึกษา หัวนอกหัวหน้าของเรานะ มีความรู้สึกว่าไปลงตัวและขัดแย้งกันหน่อยหนึ่งนะคะ แต่คิดว่าพี่น้องวันเสาร์คงจะเอาอยู่และโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ ได้เก้าเหรียญนั้นโชคดีมากใครรอเงินอยู่ ก็จะได้รับคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมีโชคมีลาภมีเงินเข้ามานะคะ แล้วก็บอกว่าผู้หญิงจะนำโชคลาภหรือนำเงินช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องวันเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์เรื่องของการเงิน ดีค่ะ ดีนะคะพี่น้องค่ะเนาะอ่าโอเค และมาดูไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันเสาร์เรื่องอะไร ทักพิเศษว่าพี่น้องวันเสาร์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มี ก่อนหน้านี้พี่น้องวันเสาร์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เทวดาเป่าแตรให้กับพี่น้องวันเสาร์เจอแต่เรื่องดีๆณต่อไปนี้ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันเสาร์ดวงเปิดแล้วอีกหนึ่งวันค่ะ ขอให้เป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องค่ะเนาะค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขเจ็ดมีเลขห้ามีเลขเก้าและก็มีเลขสองนะคะ มีเลขเจ็ดมีเลขห้ามีเลขเก้าและก็มีเลขสองนะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ
ขออวยพรเพราะฉะนั้น
ค่ะ นะคะ ให้กับพี่น้องของป้าหมอทั้งแปดวันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเช่นเดิมค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ